สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกทุกท่านเนาะ สบายดีทุกคนหายหน้าไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์แม่พันธุ์นอกแก่แด่ อยู่อยู่ก็ค้างพี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เปิดก็บ่ได้ โอ๊ย ว่าตายแล้วบัดนี้โทรศัพท์ตายปะซะแล้ว เลยวันดีคืนดีคืนขึ้นมาพี่น้อง แม่พันธุ์ก็เลยขอฉวยโอกาสมาถ่าย อั่น คลิปเพิ่นมาแปลงถนนหนทางในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ มาแปลงถนนมื้อนี้น่ะ เถ้าแก่แนวโฮมของหมู่บ้านนี่แหละ มาแปลงหนทาง เพราะว่าหนทางมันก็เพยามนี้มา แล้วก็มาแปลงมาซ่อมแปลงอันเก่าน่ะเนาะ มีรถเกรดมา เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง รดน้ำพี่น้อง มื้อหน้าสิหาไว้ให้ โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย ถามมา จัดการแล้ว เกรดให้เรียบร้อย น้ำมันก็สิไหลง่ายง่ายเนาะพี่น้องเนาะ หน้าฝน มีท่ออยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> พ่อเฒ่า เราว่าสิฮ้องเจ้าคาหยัง เจ้าคือบ่แวะมื้อเช้านี้ ซื้อหมากแตงก่อนพี่น้องเอ้ย หมากแตงสดสดจากสวน สดสดจากสวน ถุงละซาวบาท สร้างสาพัฒนาบ้านเมืองพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่มีทางยางคือบ้านเพิ่นก็เนาะ ก็เอาส่ำนี้ก็ว่า ประชาชนก็ว่าเก่งแล้วเนาะ ถนนหนทางก็พอได้ใช้ได้เที่ยวไปมาสะดวกขึ้นก็ ส่ำนี้ก็ดีแล้วสำหรับชนบทของเราเนาะ เพิ่นก็มีการรดน้ำ บรรยากาศ บรรยากาศ ถนนหนทาง <laughs> ข้างนี้นะเนาะโพดได้ข้างนี้นะ <laughs> ยามฝนน่ะ
เขาคิดดินรถเดียว
<laughs> รถเดียวบ่
ซื้อห้าร้อยกินรถเดียววัดว่า
<laughs>
โอ้ยมายังยังจะได้อยู่
ตัดด้วยข้างจะมามานบ่จักว่าตัดนี่มา ดอกหักผสมหลักนี่ตัดถิ่มโลด
สิมาเปิดม่วนให้เราเขามันได้กันนะ
<laughs> ตัดละตัดบ่
เปิดตู้มึงเต้นดอก
<laughs> ก็สร้างให้เพิ่นตัดต้นดอกหักถิ่มพี่น้องเอ้ยมันเกะกะหนทาง
เออห้องบอกเราว่าจิกลงเราจิกลงหมดแล้ว
มันบ่เลิกเนาะ
เออมันบ่เลิกมันบ่เป็นท้องเลย มันถ้าใส่ท่อนะเออแม่น
<coughs>
ถ้าใส่ท่อ
โอ้ยบ่มีท่อก็เอาคลองไปก่อนแล้วมันจังถนนดีเนาะ ถ้าใส่ท่อก็จังถมสิยากหยัง เออ อืม
มันน้ำ
เออ มันอ้างแต่พุ่นมา แล้วตัวเฮามันก็บ่เป็นหยังนี่น้ำบ่อ้างเฮ็ดนี่ขึ้นมานะ เนาะโอ้ยรถจะล่างงามก็บ่ได้งามโตนขี้ตมอ้า <laughs> ปัดยามนั่นน่ะ <laughs> เพิ่นมาลำอีกรอบสองพี่น้องเอ้ยแต่คลองมันตื้นแฮงเนาะ ฮอดหน้าฝนแล้วยากหนทางก็ ฮอดยามนี้แล้วแม่นได้แปลงถนนหนทางแต่ละปีนี่ก็ แปลงอยู่คุปีคันซั้นน่ะไปบ่ได้ อืม เขาก็เฮ็ดคักเนาะรถอันนี้เนาะ เอาหยังบัดนี้น่ะ <laughs> อื้อหือ
ยกขึ้นมาแล้วไหวเจ้า
<laughs> ไลฟ์สดบ่ คักอยู่เด้เนาะรถนี่เนาะ รถอันนี้เขาท่าเนาะ มันเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะรถอันนี้เนาะ เออ เกรดแล้วก็เคลียร์ขึ้นมาใส่ให้อีก เออ ล้อเธอก็เงี่ยงได้อีกเนาะ โอ้ ของผู้ใดบ้านใดรถนะ
จักรถบันได
ท่านผู้ชมพี่น้อง ชมการแปลงทาง เพิ่นอยากเบิ่งบ่ หิมามาเบิ่งไว้
มาเลยนี่ นี่พอแข็งจะได้เลยบ่ะ มันบอก ติงกับบ่ติงยิงกับบ่ยิง
มองเพิ่มขึ้นน้ำอีพ่อ
โอ้ยบ่ติงบ่
โอ้ ถมเข้าไปบ่
อันกูลงต้มหมูน้ำไปบ่
เอออนุโลมถมหมู่น้ำ <laughs>
เอาไปอัดหูท่อตัวนั้นไว้อีก
เขายังมาล่อรถมันก็คักเนาะเงี่ยงก็ได้
เขาจะมันเงี่ยงไปหายส่ง ที่ได้ของโจยออกนอกอยู่ได้เนาะ
ฮะ
ของอยู่นอก ได้เอาเข้าไปใน ไปเขต
ทีมงานเฒ่าแก่แนวโฮมพี่น้องเอ้ย แปลนถนนหนทาง บ้านนาห้วยปังเด้อ ถนนก็สิดีแหละบัดนี้
สิลาดยางมื้อใด
สิลาดยางบ่ อะ สัมภาษณ์ดูดีใจบ่หนทางน่ะ หยุดหยุด
ดีใจตัวเนาะ
ดีใจหลายบ่
ดีใจหลาย
<laughs>
ได้ซ้ำนี้ก็ดีใจละ
เนาะ บ้านเราเนาะ
บ้านเฮา
ส่ำนี้ก็ดีแล้ว พอได้เที่ยวง่ายขึ้นมาหนทางก็
สะดวกสบายบ่มีหลุมมีบ่อหาใด
สะดวกสบาย พอได้สัดจวดแล้วบ่ <laughs>
เออสะได้สัดจวดโลด จาดโลด
เอาไงง่องแล้วบ่
เออ
แล่นเอาไงง่องไงง่องแล้วบ่
จาดโลด จ้างหมอลำเรื่องมาอีกบ่
เออ ฉลองหนทางใหม่บ่เออ
เออ จ้างหมอลำเรื่องมาฉลองบัดนี้
เออ ฉลอง ฉลองหนทาง
เก็บถุงยางยังบ่ทันได้หมดจ้ะ
<laughs> ของอย่างหมอลำเรื่องฝากไว้ให้พี่น้องเอ้ย
เจ้ายังกวนมากินอยู่
แม่พันก็ลืมเล่า ถุงน้ำหมากข้างเรือนเต็มหมดเลย ถุงน้ำแดง
ลาบเลือด
<laughs> น้ำแดงผู้เฒ่า <laughs> ลาบเลือดบ่
ลาบเลือด
ใส่ขวดให้ก็มี ใส่ถุงให้ก็มี เก็บอยู่ห้ามื้อก็ยังบ่แล้ว ถุงน้ำ อะ สบายดีน้องโทน
สบายดีไหม
สบายดีป่าลุงดู
ได้ยังอ่ะนะ
พี่นามาสบายดีกันไหม
สบายดี
สบายดีเด้อ โทนบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
จบแล้ว
จบแล้วบ่ เพิ่นจบแล้วพี่น้อง โทนเรียนเก่งหลายจบแล้ว น้องโทนบ่ ตามมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านแม่พันธุ์แล้ว ถนนหนทางบ้านนาหอยปาง สร้างสาพัฒนาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจเด้อไผที่เข้ามาชมคลิปแม่พันธุ์ค่ะ บ่เห็นหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์น็อกแก่แด่ อยู่ๆก็ปิดเปิดบ่ได้พี่น้องค้าง อยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาเอง โอ้ยเนาะแม่พันธุ์ว่ะ โทรศัพท์ก็คักขนาด ดอกมะม่วงก็ส่ำมาดกแท้พ่อพี่น้องเนาะปีนี้เนาะ จักมันสิจับหรือบ่จับผู้ใดมีอั่นแนะนำให้แหน่ก็ว่าว่าเฮ็ดแหน่น้อจึงสิให้มะม่วงจับเนาะพี่น้องเนาะ ดอกก็เต็มต้น สุดท้ายก็สิหล่นจนหมดนั่นแหละ เหลือหมากบ่กี่หมากให้กินแต่ละปีนะ ต้องฉีดยาหยังเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เข้ามาบอกแม่พันธุ์แหน่เด้อ พอได้เอามาฉีด มะม่วงเขียวเสวยคักแน่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่า จักสิจับหรือบ่ เห็นลูกนิดเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่บ่เนาะปีนี้เนาะ มาลำอีกรอบพี่น้องเอ้ย ให้ลึกพู้นเนาะ อ้าว มาเบิ่งกัน รถเกรด ปีนี้เอารถเกรดแต่เก่าก็สิใช้เอารถแก่ดินมาถมแล้วก็ไถไปนำพี่น้อง ปีนี้เพิ่นขอเกรดเอา เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นรถเกรดแทนปีนี้ เพราะว่าถนนในกลางบ้านก็ว่ายังดีอยู่เนาะ ทางหลังมันแม่นกอหยังเนาะรถเนาะ ทางหลังนี่แม่นเกาะมักเกาะอิหยัง
กอดินแข็ง
ฮะ
กอดินแข็ง
มีเกาะดินแข็งอยู่เนาะพี่น้องโอ้
ให้มันระเบิด
อย่างเดียวนี่ใช้ได้หลายอันหลายแนวเนาะ รถอันนี้เนาะ <laughs> เพิ่นคิดเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย จ้างเป็นชั่วโมง พี่น้อง ผมเขามาแปลงทางบ้านแม่พันธุ์นะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พัฒนาบ้านเมืองก่อนเด้อ เพิ่นฮอดยามฤดูแล้งแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็สิมีการแปลงถนนหนทาง แล้วข้าวแล้วเสริมสวยบ่ ทำสีบ่ เบิ่งคนงามพี่น้องเอ้ย ย่างมาใกล้ๆแหน่ดู ทำสีอะไรเอ่ย
มันยังไม่ทันได้เป็นสีมันยังเป็นเป็นขี้อยู่ตรงนั้น
สาวสวยกินกินข้าวปุ้นใส่กระโปงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เปลี่ยนหลังคาใหม่ เกสีงามแท้ มาแล้วพู้น ปวดตะคอง กวนโลดบ่ได้มีท่อนะมันจั่งน้ำไหลสำบาย อ่า พี่น้องเอ้ย อากาศครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมาะกับการแปลงทางขนาดเลยเนาะ อากาศบ่ร้อนเลย รถเกรดพี่น้อง รถเกรด ปีนี้เพิ่นใช้เกรดเอา เพราะว่าปีที่แล้วก็ถมเนาะ ปีนี้เปลี่ยน เปลี่ยนจากถมเป็นเกรดเอา มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งเด้อ <laughs> โอ้โห จัดการกันเองเด้อ <laughs> ฟังแล้วนะจัดการกันเองเหรอ เออ หม้องใดบ่มีท่อน่ะเคลียร์ออก เพิ่นสิขูดให้ น้ำยายข้างสิมาพี้แหล้วบัดนี้เนาะ สำบายเดะเนาะ เพราะว่าหนทางบ้านเรามันก็ยังบ่ได้เพหลายเนาะ ปีกายก็ถมแล้ว บ่อนเรือนอ้ายก้อนน่ะคือบ่เกดมาแล้ว แล้วไปบ่ได้น่ะเนาะ ปียามฝนน่ะ น้ำท่วมทางพี่น้องเอ้ย เกดบ่ลงบ่ ฮะ เอามาพี้เด้อ สิเอาโทรศัพท์เปลี่ยนเอากระต่ายยางนั่น พี่น้องเอ้ย พี่น้องเวียดเอา อั่น โอยางกระต่ายยางมาเปลี่ยนโทรศัพท์ร้างโทรศัพท์ตายเพิ่นว่า แม่พันธุ์ก็มีอยู่สองเครื่องก็สิเปลี่ยนคือกัน บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อนะพี่น้อง โทรศัพท์แม่พันธุ์นอก นอกแก้แด้เลย ค้าง โทรศัพท์ยี่ห้อบ่ดี <laughs> โทรศัพท์บ่ดีก็เลยค้างแก้แด้ วันดีคืนดีก็คืนเองพี่น้อง ก็เลยได้มาจับกล้องมาถ่ายพอดี เพิ่นแปลงถนนหนทางเนาะ รดน้ำนำเด้อพี่น้องเอ้ย มีการรดน้ำให้อีก รดน้ำให้นำ ชั่วโมงละสี่พันบาทพี่น้อง นี่แหละ ชั่วโมงละสี่พันบาท แถมน้ำให้ด้วยพะนะ แม่นเนาะเด้ เออ เขาท่าอยู่เด้อบ่ง่ายเนาะ เออ บ่ยากฉีด มีน้ำฉีดให้เรียบร้อย <laughs> เก็บน้ำให้พร้อม เดินบ่นำเรื่องพี่น้อง มื้องานน่ะ คนเต็มหมด แม่พันธุ์ก็จนบ่มีโอกาสได้ถ่าย ญ้อนว่าไปบ่ได้พี่น้อง คนก็เต็มหน้าเรือน อ้ายน้องเวียดมาหาแลก โทรศัพท์ร้างแลกได้จักกะตา <laughs> ได้สองกะตาบ่ <laughs> มาแม่ข้อยสิแลกกับโทรศัพท์ร้างนี่ เสียโทรศัพท์ร้างแลกเอา โทรศัพท์ตาย อ้ายน้องฮานอย หาเงินเก่งเก่งนะพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดเก่งเท่าอ้ายน้องเวียดแล้ว หาเงินน่ะเนาะ เอาเงินไปเมี้ยนไส
ให้ผู้เช้า
ให้ผู้สาวเงินหลายน่ะให้ผู้สาวหมดบ่ <laughs> ฝากมาให้เมียบ่
ฝากเมีย
เมียก็มีผู้สาวก็มีบ่
บ่
มีแต่เมียบ่
มีแต่เมีย
เออ ดีดี